วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก วันนี้กับการแก้ปัญหาขอบใบไหม้ใบซีดใบเหลืองของแก้วสารพัดนึก ต้นแก้วสารพัดนึกเป็นต้นไม้มงคลมีความสวยงามกว่าจะสวยแบบนี้ ก็มีประสบการณ์ที่แย่ๆมาเยอะสำหรับวันนี้ยายขอแชร์ประสบการณ์ วิธีแก้ปัญหาต้นแก้วสารพัดนึกแก้วหน้าม้าใบซีดใบเหลือง ขอบใบไหม้ลายใบไม่ขึ้นต้องดูคลิปนี้แล้วล่ะค่ะแก้วสารพัดนึกหากมีอาการดังที่เห็นในคลิปนี้ ใบมีลักษณะไหม้ใบอมน้ำใบซีดใบเหลือง ใบเหี่ยวก้านตก มีอาการขอบใบไหม้ ให้เช็คเลยจ้า ว่าท่านผู้รักการปลูกตั้งกระถางต้นแก้วสารพัดนึกไว้ตรงไหน มีสภาพอากาศอย่างไร เป็นที่โดนแดดร้อนจัดๆ เป็นที่อับลมไม่มีลมพัดผ่านหรือเปล่า สังเกตดูดินในกระถางด้วยนะคะ ถ้าลักษณะใบช้ำน้ำให้ดูดินในกระถางได้เลยว่า ดินชื้นแฉะหรือไม่ วิธีการเลี้ยงดูแลต้นแก้วสารพัดนึกให้สวยใบใหญ่เป็นมันวาว และโตขึ้นเรื่อยๆ ควรดูแลอย่างถูกวิธีค่ะทุกคน เช่น การรดน้ำ 3-5 วันค่อยรดทีหนึ่ง โดยสังเกตจากวัสดุปลูกว่าแห้งเกินไปไหม ถ้าแห้งเกินไปก็รดบ้าง รดพอชุ่มๆ นิดหน่อย ถ้าต้นเล็กๆ อย่าโหมกระหน่ำรดน้ำเยอะๆนะคะ อย่างนั้นต้นแก้วสารพัดนึกตายแน่ๆ ต้นแก้วสารพัดนึกถ้าปลูกเลี้ยงในสภาพแห้งๆ แบบนี้ เขาจะสวยมีความทนความอึดกว่าสภาพที่ดูแลดี แต่ถ้ารดน้ำอย่างอุดมสมบูรณ์ มีความชื้นแฉะอยู่ตลอดเวลา แฉะมากๆ ไม่ดีนะคะทำให้เป็นโรครากเน่าถามหาทำให้ก้านตกทำให้ใบเหลือง รากเน่าโคนเน่า บางคนรักมากรดน้ำเช้า เย็น เขาจะมีอาการใบเหลืองใบซีด ขอบมีใบไหม้ มีอาการช้ำน้ำอย่างเห็นได้ชัด อย่างนี้ควรงดให้น้ำไปเลยจ้า สถานที่ตั้ง ควรตั้งไว้ในที่ไม่อับลม ลมโกรกอากาศปลอดโปร่งโล่งถ่ายเทสะดวก วางในที่ร่มรำไรให้แดดเช้าสัก 50% กำลังดี ต้นแก้วสารพัดนึกเขาไม่ค่อยชอบแดด ถ้าเจอแดดมากๆ จะมีลักษณะใบแห้งกรอบ ใบไหม้ ไม่ต้องไปทดสอบเองเด้อค่ะ ยายทำให้ดูแล้ว ยายเสียต้นแก้วสารพัดนึกมานักต่อนักแล้ว จึงได้รู้ปัญหาค่อนข้างชัดเจนและแก้ไขจนสามารถบอกคนอื่นได้ กระถางที่ทุกคนเห็นนี้เป็นกระถางที่ยายเอามาฟักฟื้นหลังจากที่เขาเน่า ตอนฝนตกหนักๆ ถ้าเขาต้นโตแล้วฝนตกหนักก็คงไม่เป็นไร แต่พอดีต้นยังเล็ก เจอฝนเข้าเลยเน่าลงเหลือแต่หัว จึงเอาหัวมาฟักฟื้นปลูกใหม่จ้า บางคนเขาบอกว่าเลี้ยงง่ายมากและสวยทั้งนั้น บางคนบอกเลี้ยงยาก อันนี้ก็แล้วแต่การดูแลรักษาการเอาใจใส่ การรักต้นไม้ เน้นว่าถ้าต้นเล็กๆ เลี้ยงแบบอดๆ อยากๆ แบบแห้งๆ แบบที่ยายให้ดูเขาไม่ตายไม่เหลืองไม่ซีดแน่นอน แต่สิ่งที่ทำให้เขาใบเหลืองใบซีดนั่นก็คือน้ำมาเป็นอันดับหนึ่ง อันตรายสำหรับต้นแก้วสารพัดนึกอย่างมาก อันตรายอันดับสองก็คือแดดที่แรงจัดจ้าทั้งวันเกินไป อันนี้ไม่ควรวางไว้ในที่แบบนั้น อันที่สามก็คือการเลี้ยงในที่อับลมในห้องแอร์นานๆ ไม่ควรอย่างยิ่งนะคะ
หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่รักการปลูกต้นแก้วสารพัดนึก วันนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่าน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูก หากมีปัญหาเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ยายยินดีตอบทุกคอมเมนต์ พบกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ